ดูดูดูนะคะดูดูลูกมันได้เลยนี่ ดูกันชัดๆนะคะว่ามันขาวมันใสขนาดไหนนะคะ นี่ อันนี้อีกสักอาทิตย์นึงก็เก็บได้แล้วเนี่ยแล้วแต่เราจะให้มันสุกกว่านี้ก่อน อันนี้น่าจะคงจะกรอบมากเลยเนี่ย เห็นไหมคะ แล้วเราก็จะใส่ปุ๋ยสลอบก่อน เห็นไหมเห็นไหม อันนี้แหละผลการที่เราฉีดน้ำส้มข้นไม้ทุกลูกก่อนที่เราห่อ เหนือฟ้ามันยังมีฟ้าไม่จำเป็นต้องใส่เคมีก็ได้ มันกรอบหวานอยู่แล้วไร่ของเราอ่ะฝรั่งอ่ะแล้วขาวแล้วก็ใหญ่ด้วยวิธีที่ทำให้มันใหญ่อ่ะเราต้องอย่าเอาไว้เยอะกิ่งนึงเอาไว้เป็นสิบลูกมันจะโตได้ที่ไหนเหรอคนที่ไหนจะใส่ปุ๋ยขนาดนั้น ใส่จริงสามลูกมีนะพวงนึงสามลูกเคยใส่แต่ทุกสิบวันต้องใส่ปุ๋ย แต่สถานการณ์เป็นแบบนี้นะเศรษฐกิจเป็นแบบนี้นะปุ๋ยสอบขนาดนี้คงใส่ได้หรอกมั้ง <laughs> ปกติเราใส่ต้นนึงเนี่ยเป็นกิโลกิโลแต่เดี๋ยวนี้ใส่แค่สองกำมือเอง เนี่ยดูได้เลยนะคะเพราะว่าน้ำส้มข้นไม้อะเราขายด้วยไง ถ้าสามขวดร้อยเนี่ยต้องออกค่าส่งเองนะคะ ถ้าห้าขวดห้าสิบบาทนี่ส่งฟรีนะคะสามารถติดต่อสอบถามได้นะคะใต้คอมเมนต์เลยไม่งั้นก็ ทักมาได้ที่เฟซไร่วรรณชานะคะไม่งั้นก็วรรณชาเทจำปา จริงๆไม่ได้หลอกเพราะว่าเราใช้น้ำส้มข้นไม้นี่มานานแล้วตั้งแต่เราทำเล็กทำแรกเลย ไม่ต้องห่วงว่ามันจะเออ โกหกหรือเปล่าเนี่ยฉีดยาฆ่าแมลงหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้ฉีดแม่ลูกมันไม่ได้ฉีดเลย เราเพิ่งมาฉีดยาฆ่าแมลงนะ จะหกเดือนนะมาฉีดไม่นานนี่เอง เราไม่ได้ฉีด แล้วเราก็กำจัดวัชพืชไปตะกี้นี่นี่เพราะว่ามันอยู่ในนี่ไงเราต้องเตรียมปลูกดาวเรืองอีกแล้วไง เนี่ยอีกรุ่นหนึ่งอันนี้อีกรุ่นหนึ่งเพราะว่าเราปลูกประมาณสัก ดาวเรืองเราจะปลูกประมาณห้าถึงหกรุ่น มาดูอีกลูกก็ได้ถ้าไม่เชื่อ ถ้าไม่เชื่อ ฝรั่งของเราเกรดเออยู่แล้ว เราไม่ต้องไปฉีด เลนเนตหรือว่าอะไรอยู่ในลูกมันตั้งแต่เล็กๆเราเอาน้ำส้มควนควนไม้นี่แหละใส่ เรามีขายด้วยสามขวดร้อยนะคะแต่มีค่าส่งเองนะคะ ยืนยันสลิปการส่งจากขนส่งแล้วก็ให้ลูกค้านะโอนตังมาแล้วก็ส่งสลิปมาเช่นกันยื่นหมูยื่นแมวนะคะ ถ้าเกิดเราจะมีเก็บปลายทางน่ะเสี่ยงต่อลูกค้า คืนของ จะชอบคืนของนะคะ อันนี้เราจะกินละลูกเนี้ย จะกินให้ดู ว่ามันขาวแค่ไหน อันนี้เรายังว่ามันมันยังไม่พอปุ๋ยเลยเนี่ยเราต้องใส่ปุ๋ยอีก ปกติเราใส่ใส่เป็นกิโลกิโลเลยนะคะปุ๋ยอะ แต่สภาพแบบนี้ปุ๋ยราคาขนาดนี้เราคงใส่ไม่ได้นะคะ อุ้ยทำไมไม่เห็นหน้าเราเลยเนี่ยดูก่อน เสากล้องมันเตี้ยไปปรับก่อน ไม่เห็นหน้าเลย <laughs> เห็นไหมคะ นี่เลย นี่เราจะให้ดูว่าการที่ลูกของเราเนี่ย อ่ะให้เห็นหน้าหน่อย นี่เห็นไหม ไม่ได้โกหก อืม ขนาดแปรงฟันออกมาใหม่ๆมันหวานกรอบ มันยังไม่ได้กินอะไรเลยแปรงฟันออกมาเลย ก็ดูหิวมันดิ ทุกคนก็ต้องสังเกตสิ ถ้าเกิดฉีดยานะเราคงไม่กล้ากินอย่างนี้หรอก เนี่ย ห้าถึงหกเดือนน่ะ เพราะว่าเราควบคุมน้ำแบบสปริงเกอร์บนไงมันจะไม่มีเพลี้ยเลยนะ จริงๆเนี่ย อืม กรอบหวาน คนจองเยอะมาก แต่ไม่มีฝรั่งขาย เพิ่งห่อได้ประมาณ เกือบ สองพันลูกนี่แหละ แล้วก็พวกไอ้พวกตุมๆเนี่ยอีกสองเดือนน่ะ ไม่ต่ำกว่าสองหมื่นลูกเฉพาะตรงนี้ แล้วตรงนั้นอีก ตรงนั้นพี่ปลูกแล้วน้ำท่วมอันนั้นประมาณ พันสาม แล้วก็ตรงรดน้ำอยู่นั่นอีกสองร้อยห้าสิบแล้วก็จะลงเพิ่ม เพิ่มตรงเนี้ยให้มันเป็นเมตรห้าสิบแล้วเราจะควบคุมระดับทรงพุ่มเอา ก็มาลองดูว่าเราจะทำได้ไหมเมตรห้าสิบอะ เราจะจำกัดนะ จำกัด ระดับทรงพุ่มมันเราจะเด็ดยอดอย่างนี้ออก แล้วเราเวลาห่อจะให้มันดกมากเลยจะให้ได้หมุนตัวเพราะว่าตามร่องมันเนี่ยมันสามเมตรกว่าอยู่แล้ว ตามร่องมันอะความกว้างอะ แต่ในร่องเนี่ยไม่จำเป็นต้องให้มันห่าง ให้มันถี่เท่าไหร่ยิ่งดีเพราะว่าเราจัดการระดับทรงพุ่มเอาแบบเด็ดยอดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เนี่ยตัดออกนะคะอย่าให้มันเฟื้อยออกมา แบบเนี้ย การที่เราทำแบบนี้มันไม่ได้อยู่กับที่ว่าลูกอ่ะมันจะออกตรงนี้นะคะมันออกตรงนี้นะคะดู มันออกระดับตรงคู่ที่สามหรือคู่ที่สี่ใบนะคะ อันนี้มันไม่จำเป็น คือเราเด็ดออกเลยเด็ด ตัดออก เอากรรไกรมาแต่งให้หมดเลยแถวเนี้ย ห้าวันเราทำเองคนเดียวเสร็จห่อมันกัน ถ้าเกิดเราได้สามแถวใช่ไหม โอ้ก็เยอะแล้ว ถ้าเกิดไม่ทันจริงๆเราก็จ้างจ้างให้คนมาช่วยแล้วก็ตรวจเอาว่าให้เขาทำยังไง เราต้องดูอะว่าลูกค้าเนี่ย ไม่ใช่คนงานอะเข้ามาทำอะเขาต้องเราต้องดูไง แบบมันมีเป็นสิบลูกยี่สิบลูกอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ ทุกคนก็ถามนะว่าเออมีประมาณยี่สิบลูกขนาดนี้เราจะห่อหมดไหมเราไม่ต้องห่อหมดขนาดนั้นเป็นสิบยี่สิบลูกเอาไว้แค่สองลูกพอเนี่ยเห็นไหม ถ้าเกิดเราเราไว้แบบเนี้ย ลูกเท่าส้มมาแหละส้มเขียวหวานอะคงไม่มีใครซื้อหรอกแถวเนี้ย เขาไม่กิน เขาไม่กินลูกเล็กๆแล้วพวกแม่ค้าที่ซื้อไปอ่ะเขาจะซื้อไปทำแช่บ๊วยไงเขาจะไม่ซื้อลูกเล็กๆนะคะ โอ้ ทาแต่ครีมกันแดด อืมเนาะ ก็ ให้หน่อยเราจะใส่อีกรอบนึง ไข่ต้นละเล็กละน้อย ใส่เป็นสิบสูตรสิบห้าเสมอกับ สิบสี่ซีซีแล้วก็ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ สุดยอด เนี่ยดู มันน่ากินมากเลยนะ เราก็กินได้ทำไมกินไม่ได้ มันไม่ได้ฉีดยา ทำไมก็กินไม่ได้ กินก็ตายตัวกินเองเหรอ เห็นไหมคะ เราปลูกพืช เกษตรผสมผสานโครงการพระราชดำริของในหลวงรเก้าของเรานะคะ เราต้องทำแบบนี้นะคะ แล้วทุกวันเราต้องล้างน้ำค้างออกแบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นหัวที่เรายิงไหม เราจะยิงครั้งละหกเจ็ดหัวเลยแหละ เนอะ อันนี้ก็หยิบยาเสร็จแล้ว อันนี้มันน่าจะเป็นแบบไอละอองกับแบบ บางทียาฆ่าหญ้าเราไม่ได้ฉีดนานแล้วไงถ้าไม่ฉีดมันก็ไม่ได้ไง เพิ่งมาฉีดเนี่ยอันนี้ไม่โดน <laughs> อันนี้ลืม นี่เลย เห็นไหมคะ แต่ป่านู้นยังไม่ได้พาไปดูตอนนั้นยังไม่ได้กำจัดวัชพืชเลยไม่ได้ตัดหญ้าออก นะคะ อ่ะมันกรอบจริง ปกติ มันจะเปรี้ยวนะเปรี้ยวนะให้เรา แปรงฟันก่อนมากินเนี่ย ถ้าฝรั่งมันเปรี้ยวอ่ะ อันนี้มันหวานหวาน เห็นไหมคะ เราทำสามไม่พร้อมกันไงอันนี้อีกรุ่นหนึ่ง อันนั้นอีกรุ่นหนึ่งอันนั้นอีกรุ่นหนึ่ง กระเจียวแล้วก็ดีใจจังขึ้นมาแล้วนะคะขึ้นมาแล้ว มันจะขึ้นเองอัตโนมัติเลยเพราะว่าใต้พื้นดินเนี่ย เราจะลงเป็นเป็นกระเจียวหมดเลยนะแถวนี้ เราจะปลูกเป็นกระเจียวหมดเลย แล้วเราก็ปลูกแตงไทยใส่ด้วย อืมแตงไทยแล้วก็แตงเป็นแตงหอมอะ อย่างอะ แล้วก็ฝั่งนู้นนะ เราจะทำเสาทีหลังเพราะว่าตอนตอนกิ่งขายเพิ่งเพิ่งหมดไป เราไม่ได้ปลูกเป็นอาชีพเราไม่ได้ เราไม่ได้ตอนเป็นอาชีพ ไอ้พวกพวกเอ่อตอนกิ่งอะ เราตอนเพื่อมาปลูกแล้วก็เอาไว้ขายนิดหน่อยไว้ลงทุนตอนที่น้ำท่วมนะ ดูได้เลยนะ ดูยอดมันค่ะนะ ใสมาก